ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ Gamer Thailand นะ ก็วันนี้จะมาดูการีน่านะฮะ อ้าวทำไมตรงนี้ผมมีแค่อันเดียวอ่ะ เท่ไหมฮะ เลือกภาษาอะไรไม่รู้ คือเราต้องปรับที่ตรงภาษานะ ปรับอะไรก็ได้นะ นี่สมมติเราเอามั่วโชว์ช้อนเลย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 เข้าเร็ว เข้าเร็วเร็วบ้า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 มีอันที่สองแล้ว มีอันที่สองแล้ว มีอันที่สองแล้ว กดอันสุดท้ายเลยเผื่อมันมีเอาเร็วเร็วเร็วมีไหมก็ยังเหมือนเดิม ลองปรับเป็นภาษาอังกฤษอ่ะไม่ว่ะเกมอะไรวะเนี่ยโอ้เกมอะไรเนี่ย Play Shot จะจำไว้ก่อน BRUN อ๋อ BRUN จำไว้ก่อน BRUN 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 อ่ะตรงนี้เผื่อได้ ได้เหรอคือเพื่อนผมมันได้แบบเยอะมากฮะ มันกดมั่วมันได้ เรากดจริงจังทำไมเราไม่ได้นะก็กลับมาแล้วนะ รู้แล้วอันไหน อันไหน นี่มีเกมเพียบเลยฮ่าฮ่าเฮ้ยมี AVA มี Star อะไรไม่รู้เนี่ย M Star กับ อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะโหลดเล่นดูนะ อ่ะ โหลด M Star เล่น โหลดบอ คือโหลดไม่ได้ งั้นเราไปโหลดเกมอื่นเล่นกันดีกว่า เกมนี้เกมอะไรอะ แต่ AVA ที่โหลดได้ AVA นะ โหลดได้จริง แต่พอเราโหลดแล้ว เราจะอ่านออกหรือเปล่าในเกม ข้อสำคัญเลย เราจะอ่านออกหรือเปล่า <laughs> ผมเชื่อว่า ไม่ค่อยมีใครอ่านออกหรอกครับ <laughs> คนที่เล่น น่าจะเขาเรียนมา เร็วๆดูสิอันนี้มีได้ไหม คือผมจะบอกให้นะ กดตรงนี้ ภาษาอะไรก็ได้นะ แล้วก็กดอันแรกเลยเนี่ยครับ แล้วมันก็จะได้ครับ ได้อย่างที่คุณต้องการ ว่ะ มาแล้ว มาแล้ว ได้ดี ADJ เอา มา กดขึ้นไป ไป ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ